ตับบ่จ้าตับ
เที่ยวกันไหม
สิบบาทจ้ะ
จะไปก็รีบไป
ตับไก่เด้อจ้า
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
โอ้นี่เด้มีอยู่จ้า มีอยู่มีอยู่
เอาอย่าง
รอมาตั้งนาน สิบบาทจ้ะสิบบาท
สิบบาท
อาหารหายากเพราะว่าทาแล้วทาอีกมันเพิ่งจะมานี่แหละ
บ่ได้กิน
บ่ได้กินจักเทีย
บ่ได้กินง่าย
ตับบ่จ้าตับ ตับไก่เด้อจ้า โอ้ยกาแฟก็กินแล้วปลาต้องโกลงน้ำก้นก่อนนะ แม่เขาจะกิน
อันเห็นหู
เท่าไหร่คะ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลยเข้ามาค่ะเลยเข้ามา
จังเลย อันถุงละทำไมเนี่ยถุงละทำไม สิบบาทเหรอ
ไม่เยี่ยมเฮิมก็
เอาอันนี้ก็หน่อยแก
ซื้อใส่ถุงมันกินโอเป้แสดงมันลืมใส่ของให้ถุง
สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
ๆจักลูก
หนึ่งสองสามสี่เก้าลูก
เก้าลูกสิบบาท
เก้าลูกสิบบาทหนึ่งห้า เก้าสิบสิบเอ็ดอันนี้สิบเอ็ดลูกสิบบาท
โอเค ประมาณหนึ่งลูกละบาท โอ้โห
กะหรี่ปั๊บ
มีเวลาว่างอยู่ดอก
อันนี้
จักบาทกะหรี่ปั๊บ
อันนี้หลายลูก เอาหลายลูกดีกว่า
กะหรี่ปั๊บ ยี่สิบ
เอาเลขเลขว่าถามหาปลาอยู่ปลาซอย
ห้า
เยอะแถวเลย
ห้า ห้าห้าโอ้ยสิบยี่สิบลูกละห้าบาทกะหรี่ปั๊บ
อันนี้ อันนี้ลูกน้อยแต่ว่าเยอะ
เอามากหลายเอาเอามากดีแล้วอย่าเอาอย่าเอาเอออย่าเอาจำนวนอย่าเอาปริมาณ
อีปั๊บ
กินกับร้านตอนเช้า
จักบาท
เศร้า
เอาอยู่เอาอยู่เอาอันนึง เดี๋ยวอัน เอาเงินไปจ่าย อุ้ยรถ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 